ค่ะ ลักษณะต้นนี้พอที่จะลงสารและทำดอกได้หรือยังคะ
ลักษณะต้นนี้ ยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่า ทุเรียน เขามีหางปลาทูหางดาบ มีออกมาปะปลายนะครับ มาดูนะครับ ทุเรียนลักษณะ เราจะลงสารยังไม่ได้นะ เพราะว่าเขา แตก ยอดมาใหม่นะครับ ยาวด้วยนะครับ ถ้าออกเล็กๆ อาจจะลงสารได้นะแต่นี้ออกยาวบางอันก็เนี่ยขนาดนี้แล้วนะครับ เทสลาดก็มาก็มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะทุเรียนแตกยอดมาอย่างนี้ยังไม่พร้อมที่จะ ลงสารนะครับ เพราะว่า ใบตัวนี้เขาก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับ เราต้องให้ใบชุดนี้ออกมาอีกสักหน่อยนะครับ ให้เทสลาดเราค่อยลงสารเนี่ยลักษณะได้ประมาณนี้เราพอลงได้นะครับเนี่ย ลักษณะนี้เราก็พอลงสารได้นะครับ ระหว่างนี้ลงสารได้นะครับ ถ้าลักษณะนี้ลงสารยังไม่ได้ ตัวนี้ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าใบเขา ยังไม่พร้อมนะครับ ตัวนี้ได้2ชุดใบนะครับ นี่ชุดใบที่3เราจะเอาใบชุดใบที่3ก่อนนะครับ เพราะว่าทุเรียนถ้าใบไม่พร้อม เราไปทำดอกทำผลนี่ก็มีสิทธิ์จะหลุดร่วง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่พร้อมที่จะลงสารได้นะครับ ลักษณะนี้ ลงสารได้แล้วนะครับเพราะใบ เพสลาดแล้วนะครับ เนี่ย มีบ้างนิดหน่อยนะครับ หางปลาทูนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะ เพสลาดกลางหมดแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะต้นนี้ลงสารได้นะครับต้นใบนี้มี เพลี้ยกินบ้างนะครับ มีบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับเพราะบางทีก็เวลาฉีดพ่นยาก็ โดนฝนนะครับ เนี่ย อย่างนี้พอลงได้นะครับ เนี่ยต้นนี้พร้อมที่จะ ลงสารได้นะครับ สะสมอาหารไปเรื่อยนะไม่ให้เขาออกดอกออกยอดใหม่นะครับ เพราะว่าให้เขา ได้ใบชุดนี้ชุดที่3เต็มนะครับต้นนี้ ใบจะหนาแน่นเลยนะครับ เข้ามาดูนะครับ ถ้าใบทุเรียนสมบูรณ์ลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ถึงจะทำดอกเอาลูกนะครับ ถึงจะอุ่นใจนะครับ มันจะหนาตึ๊บเลยนะครับ ต้นนี้ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ต้นเล็ก ๆ เองนะครับ แต่ใบเขาหนานะครับ ต้องแหวกเข้าไปดูนะครับ เนี่ยมาดูลักษณะอย่างนี้แหละครับ ถึงจะ ได้ครบ3ชุดใบนะครับ ใบก็สมบูรณ์แต่ ยังไม่เขียวเข้ม เพราะว่าเขาใบเพสลาดใหม่นะครับ เราต้องเลี้ยงใบนี้ให้เขียวเข้มนะครับ ถึงจะเอาดอกเอาผลได้นะครับ ลักษณะนี้3ชุดใบเต็มนะครับ เนี่ย ดูด้านนี้นะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ แต่ต้นไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยใบมันเงาลักษณะนี้นะมาดูนะครับใกล้ๆนะครับเนี่ย นี่ ใบต้องมันเงาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถึงจะ อุ่นใจหน่อยนะครับ ถึงดอกจะไม่หลุดร่วงมากนะครับ เราจะกำหนดได้เลยว่าจะเอากี่ลูกได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใบไม่สมบูรณ์แล้วก็ลำบากเรานะครับ ตอน ทำดอกทำผลนะครับ เพราะว่าถ้าใบไม่ดี เขาก็จะไม่สามารถ ละแบกลูกได้นะครับ แต่ถ้าใบสมบูรณ์โรงครัวเราดีนะครับ สะสมอาหารได้ยังไงก็แขวนลูกได้ครับ